สวัสดีทุกท่านนะครับวันนี้ก็พบกับ BY Station นะครับในคลิปนี้นะครับใครที่สนใจนะครับในส่วนของสลากออมสินพิเศษอยู่นะครับเดี๋ยวมาดูข้อมูลสลากออมสินณงวดปัจจุบันกันนะครับสำหรับวันนี้นะครับ BY Station ของเรานะครับจะมาอัปเดตในส่วนของโปรโมชั่นนะของสลากออมสินพิเศษนะครับมาให้ทุกคนได้รู้กันนะครับเพราะว่าในช่วงท้ายปีนี้นะครับพฤศจิกาธันวาตอนนี้มีโปรโมชั่นออกมาอันนี้น่าสนใจมากนะครับ โปรโมชั่นที่ออกมาณตอนนี้เลยก็คือว่าจะมีรางวัลพิเศษนะครับเพิ่มขึ้นมาจำนวน ยี่สิบ รางวัลนะรางวัลละ หนึ่ง ล้านบาทเลยทีเดียวนะครับโดยรางวัลนี้จะออกกัน สอง ครั้งนะครับครั้งที่หนึ่งเนี่ยวันที่หนึ่งธันวานะครับ หกสิบสี่นี้นะครับสิบรางวัลและก็ครั้งที่สอง สามสิบธันวาหกสิบสี่อีกสิบรางวัลนะรางวัลละหนึ่งล้านบาทจำนวนยี่สิบรางวัลนะครับสำหรับคนที่ซื้อสลากออมสินในช่วง ก่อนสิ้นปีนี้นะครับสำหรับใครที่สนใจไปซื้อได้นะโดยรายละเอียดสลากณตอนนี้เนี่ยจะเป็นสลากแบบสองปีนะครับ หน่วยละหนึ่งร้อยบาท เมื่อครบ สัญญาสองปีแล้วนะครับคุณจะได้ดอกเบี้ยสิบสตางค์ต่อหน่วยนะโดยที่ตีเป็นอัตราดอกเบี้ยต่อปีมานะครับก็จะเท่ากับ ศูนย์จุดศูนย์ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะฮะแต่สูงสุดที่อัตราดอกเบี้ยที่จะได้ก็คือหนึ่งล้านบาท ถ้าเกิดเราซื้อที่หนึ่งล้านบาทนะฮะจะอัตราดอกเบี้ยต่อปีจะเปลี่ยนเป็น ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อปีนะครับเพราะว่าทุกๆ หนึ่งแสนนะเราจะถูกรางวัล ยี่สิบบาทนะครับแล้วก็ ตัวถ้าหนึ่งล้านเนี่ยมันจะอัพเป็นสองร้อยห้าสิบบาทนั่นเองนะครับ สำหรับใครที่สนใจตัวสลากออมสินตัวนี้ก็ เข้าไปดูได้ตรงนี้ยังมีให้ซื้ออยู่นะ ก็ออกทุกวันที่หนึ่งของเดือนนะครับ สำหรับใครที่สนใจก็เตรียมบัตรประชาชนนะกับสมุดบัญชีไปด้วยแล้วกันเพราะตอนนี้สลากออมสินเนี่ยเวลาที่เราถูกรางวัลเนี่ยมันก็จะโอนเข้าบัญชีอัตโนมัตินะครับเช็คได้สะดวกนะส่วนคนที่ไม่สะดวกอยากจะซื้อทางดิจิตอลก็ยังมีอยู่นะโดยรายละเอียดเหมือนกันเลยเพียงแต่ว่าจะไม่ได้รับรางวัลพิเศษอย่างที่แจ้งนะครับก็จะเป็นลักษณะของการลุ้นรางวัลอย่างเดียว รางวัลใหญ่ของสลากออมสินก็จะเป็นรางวัลที่หนึ่งนะตัวสองปีนี้ห้าล้านบาทนะครับแล้วก็รางวัลที่สอง หนึ่งล้านบาทอย่างละหนึ่งรางวัลนะสำหรับใครที่ต้องการที่จะลุ้นรางวัลก็จัดกันได้ก่อนสิ้นปีนี้นะครับวันนี้ขอบคุณมากๆสำหรับการติดตามชมนะครับสวัสดีครับ